สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์นะครับ
สวัสดีค่ะ กรีนอัษฎาพรสิริวัฒนากุลนะคะ พวกเราสองคนก็มาจากช่องเจ็ดนะคะ เป็นนักแสดงจากทางช่องเจ็ดนะคะ
ครับผม จากละครล่าสุดที่เพิ่ง on air ไปนะครับ มีใครได้ดูไหมครับ เรื่องเพชรร้อยรักครับ มีใครได้ดูไหมฮะ
โอ้โห ยกมือกันพึบพับเลยค่ะ โอ้โหดูกันทุกคนเลยค่ะ
พึบพับรับโชคนะ นะ
ก็สำหรับนี้พวกเราสองคนนะคะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากๆค่ะที่ได้มาร่วมงานนี้นะคะ กับโครงการ ท็อปแลนด์รุ่งนภาท็อปแลนด์นะคะ ก็จริงๆต้องบอกว่าคนกันเองแหละ เพราะหลายๆคนเนี่ยกิงก็ผู้ใหญ่หลายๆท่านนี้ก็รู้จักเนาะ น่าจะหลายๆคนน่าจะมาจากมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือ
อืม
ซึ่งกิงก็จบจากพระนครเหนือเหมือนกันนะคะก็มีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่รู้จักเนาะ
ครับผม
ก็วันนี้ต้องดีใจมากๆที่โครงการนี้ก็ได้เปิดขึ้นมานะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นโครงการที่เป็นที่ดินที่อยู่ติดกับถนนใหญ่
ครับ
แล้วก็กินเชื่อว่าคนที่เป็นในลักษณะของผู้ประกอบการที่เป็นเจ้าของโรงงาน ก็ต้องการที่ดินหรือว่าต้องการโกดังที่เพียบพร้อมในทุกๆด้าน
อ่าทำเลดีนั่นเองอ่า
อ่าใช่ค่ะ ก็กินบอกเลยว่าพื้นที่ตรงนี้ก็น่าสนใจมากๆนะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยกินบอกเลยว่าสามารถคุยกันได้คุ้ม
ครับ
ต้องบอกว่าคุ้มค่านะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะอยากรู้เรื่องรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ สามารถขอข้อมูลเพิ่มเติมตรงนู้นตรงเคาน์เตอร์ตรงที่นั่งได้เลยนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีผู้ที่เป็นจุดเริ่มต้นของงานนี้ด้วยกันทั้งหมด ห้า ท่านนะคะ